ผมจะไปทางนี้ นี่คือหาดในทอนนะ ขับรถผ่านหาดในทอนไป ผมจะไป หาดเลพังอยู่ฝั่งหาดลากูน่ามันมีสองที่คือเลพังกับอ่าลายัน ว่าคืนนี้จะนอนเลพังนอนลายันนะครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง นี่คือทางผ่าน นะครับผ่านทางนี้ไปเรื่อยๆขึ้นเขาชมวิวบรรยากาศขึ้นเขาไปแล้วก็ไปหาดเลพัง หาด อ่า ดูก่อนว่าตัวไหนสวยกว่าเหมาะที่ผมจอดรถนอนวันนี้ผมได้วัตถุดิบสองอย่าง อย่างแรก ปลาหางแข็งทำน้ำจิ้มซีอิ๊วขาวซีฟู้ดเสียเวลานาน นะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าผมกะนอน ก็ มีเวลาทำถมเถ ถ้านอนนี่มีเวลาทำถมเถครับ <laughs> ไม่ต้องรีบไปได้เรื่อยๆชิวๆเลยตอนนี้บ่ายสี่โมงแล้ว ซื้อวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วก็ ตอนที่ไปซื้อปลาเนี่ยท่านเจออะไรอีกล่ะ หอยจุ๊บครับ ถุงละหกสิบบาท เฮ้ยหกสิบห้าบาทถุงละหกสิบห้าบาท ผมไม่รู้ว่าครึ่งกิโล หรือเปล่าแต่ว่าพอเหมาะเลย ผมจะทำ อ่าแกงกะทิแบบคั่วน้ำขลุกขลิกนิดหน่อยอยากกินอ่ะหอยจุ๊บมันอร่อยกินได้ถึงกะทินี่ฟินมาก โหย ท่านดูที่ทางวิ่ง นี่ทางวิ่งจากหาดในทอนขึ้นไปนะเนี่ย มันจะผ่านโรงแรม ขึ้นเขา เนี่ยวิ่งทะลุออกมาจากหาดในทอนผ่านหาดในทอนมาแล้วนะเมื่อกี้มันจะมีถนนเลาะไปเดี๋ยวเข้าไปหาดลายันแล้วก็หาดริมหาดเลพังหาดลากูน่าได้ในเครือของ ฝั่งโรงแรมของลากูน่าฝั่งโน้นได้ โอ้ยกระลอกกระลอกกระแตมาแล้ว วิ่งตัดหน้า <laughs> วิวครับ ทางไม่ได้ใหญ่มากนะครับช้าช้าๆนะฮะขึ้นเขาลงเขา ชิวอยู่ครับ แต่ถ้าฝนตกนี่ระวังขึ้นอีกหน่อยนึงฝนไม่ตกก็ต้องระวังครับถนนมันแคบโค้งค่อนข้างจะเยอะ นี่ข้างหน้าคือเชิงทะเลถลาง ตรงนี้รู้สึกจะมีหาดบานาน่าบีชนะครับเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยครับเดินลงตรงนี้เป็นหาดส่วนตัวครับ ที่จอดรถด้านบนมอเตอร์ไซค์ง่ายหน่อยหาดบานาน่าบีชเนี่ย บานาน่าบีชที่อยู่เขตของ ทางมา หาดในทอนนะตรงนี้เนี่ยข้างล่างเนี่ยสวยครับ ไปดูในคลิปผมได้นะที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันบานาน่าบีชอีกอีกจุดหนึ่ง นะครับสวยอยู่ครับ ส่วนตัวนิดนึงนะด้านล่างเห็นไหม นี่เขาจะลงทางนี้กันหรือเปล่าผมไม่รู้นี่มีรถจอดอยู่ข้างบนฝั่งนี้ มีทางให้ลงครับผม มันเป็นหาดส่วนตัวนะครับผม หาดบานาน่าบีชผมเคยลงไปถ่ายนะลองขออนุญาตเขาไปถ่ายตอนนั้นยังไม่เปิด ใครไปดูได้นะคลิปใครจะลงอยู่หาดบานาน่าบีชในระหว่างทาง ถ้ามาจากฝั่งของลายันเส้นทางมุ่งหน้าไปในทอนมันมันก่อนจะถึงหาดในทอนนะครับถ้ามาจากหาดในทอนนี่ก็ก่อนจะถึง หาด ลายัน <laughs> ประมาณอย่างนั้น นี่แหละ ก็กลอง หาดเลพังนี่ก็คือ บริเวณที่ผมเคยมาครั้งที่แล้วนะครับที่ผมเคยมาแวะที่หาดลากูน่าที่เป็นโซนของ ข้างๆบีชบาร์อะไรทุกอย่างอะนะ ใช่เลยนะวันนี้ผม ก็ลองมาดูว่ามันอยู่ใกล้กันนะ จี พี เอส จี้อยู่ข้างในก็สองกิโล โซนเดียวกันครับ ที่ผมเคยมา นี่ฮะ นี่มันแบบเนี้ยนี่ไม่รู้ว่าเป็นแคมป์ของของเขาหรือยังไรอะไรนะฮะมีพื้นที่มีห้องน้ำอะไรนะ แต่ว่าผมจะไปหาดเลพังแค่นั้นเอง นี่ครั้งที่แล้วผมแวะตรงนี้ นี่ครับ The Beach อ่า The Beach สองนะ เนี่ยซอยตรงนี้ผมเข้าไป ทำกิจกรรมอยู่โอ้คนเยอะนะตรงเนี้ย ครั้งที่แล้วผมเข้าไปทำกิจกรรมใน Beach สองนี่แหละ ตรงนี้ตรงนี้นะ วันนี้ผมจะไปเลพัง อืม อืม โหคลื่นแรงมาก ท่านท่านคลื่นอย่างแรงครับ จุดหมายที่เขาบอกหาดเลพังคือตรงนี้นะ มาจากมันก็อยู่ในเครือของลากูน่าในเครือของ เรียกอะไรอะตรงนั้น <laughs> หาดลายันหาดลากูน่าหาดเลพัง ก็อยู่ในเครือเดียวกัน โอเค ผมไม่รู้ข้างหน้าเนี่ยจะไป อ่า ยังไงต่อ นะครับจะไปยังไงต่อ แต่วันนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ ก็เหมาะอยู่นะครับ <laughs> ดีไหม <laughs> นะเดี๋ยวรถเข้ามาจอดนอน ทำอาหารทานแถวนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวไปเอารถก่อน แล้วก็พรุ่งนี้เช้าตื่นแล้วก็ค่อยปื้อไป ไปฝั่งโน้น ไปเรื่อยๆแล้วไปทะลุไหนเดี๋ยวผมก็กาง จี พี เอส ดูอีกทีนึง เดี๋ยวผมดูพื้นที่ก่อนนะ อ๋อจอดได้ครับจอดได้ได้ร่มไม้ร่มสุด โอเค แล้วมีมีปัญหาอะไรเดี๋ยวผมจะนอนที่นี่คืนนี้นะครับ ดูแล้วเนี่ยตรงบริเวณนี้เดี๋ยวผมเอารถเข้ามาแล้วผมจะจอดทำอาหาร เดี๋ยวว่า ดู work ให้ดีนะครับ จะจอดนอนตรงไหนทำอาหารแต่ตรงนี้ร่มร่มรื่นแล้ว หน้าบริเวณโรงแรมเมอร์วินปิกบางเทา ที่ทะลุวิ่งไปน่าจะเป็น ทะลุออกวิ่งหาดบางเทาไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอ่ะเดี๋ยวจะวิ่งทะลุไปคืนนี้ผมกะว่าเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ผมจะนอนตรงนี้ นะครับเดี๋ยวขอเอารถเข้าที่ โอเค ไว้ขับหยับรถก่อนนะ มีอาหารต้องทำอีกเยอะโอเคผมเอารถมาจอดแล้วนะถึงแล้วนะครับตรงนี้คือ ที่ หลักๆเขาตั้งไว้ก็คือ หาดเลพัง นะ จี พี เอส จี้มางั้นมีคนยิงหมุดไว้ตรงนี้ หน้าโรงแรมเมอร์วินปิกบางเทา นะครับผมเอารถเข้ามาจอด ผมจะเริ่มทำกินแล้ว ตรงนี้บริเวณหน้าโรงแรมเมอร์วินปิกเนี่ยมันมีต้นไม้แล้วก็เดี๋ยวผมจะดึงโต๊ะทำอาหารเลยมีหลายอย่างตอนนี้ประมาณสี่ สี่โมงนิดๆละ ก็ทำเรื่อยๆนะมี ของต้องทำมีหอยจุ๊บมีปลาต้องย่าง คืนนี้ก็จัดนี่ครับถอยเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวก็ อาบน้ำนอนอะไรก็ว่ากันไปนะ โอเคเดี๋ยวขอดึงโต๊ะทำอาหารกันเรื่อย นะครับผมชมวิวไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวหุงข้าว หิวข้าวแล้วกันหุงข้าวย่างปลาแกงวันนี้วัตถุดิบของที่อยากกินน่ะมันมีมาไงท่าน ปลาเนี่ยยังไงก็ย่างทำกินอยู่แล้ว แต่ผมมีวัตถุดิบอยากกินผมเจอเจ้าหอยจุ๊บ ตัวไม่ได้ใหญ่มากนะ โอ้ยขี้โคลนเต็มเลย แต่ผมอยากกินมันเขามากเลยหกสิบห้าบาทนะครับ ฟินเลยเดี๋ยวแช่น้ำก่อน นะครับตามแช่น้ำก่อนโอ้ มันโคลนทั้งนั้น มีตะไคร่อยู่จริงๆด้วย ลอง อ๋อ ล้างมันก่อน นะตัวไม่ใหญ่ครับ แต่โอเคเลยครับผม โอ้ยกำลังกิน ลูกหอยจุ๊บอ่ะ หอยจุ๊บแจงปกติโอ้โหถ้าตัวใหญ่แพงแพงมากกว่านี้นี่หกสิบห้าบาทผมว่าโอเคเลยนะฮะ ประสบการณ์เลย โอ้ หาหนังยางขึ้นมา น่าจะค่อนข้างจะเต็มหม้อ นะครับผมน่าจะค่อนข้างเต็มหม้อ ลมแรงมากครับไม่รู้ว่าจะสุกเร็วสุกช้าแต่ลมแรงมากดีนะมีที่กันอยู่แต่ก็แรงแรงเยอะไปหน่อย บรรยากาศรอบๆโอเคเลยนะ ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องบรรยากาศหรอกผมซีเรียสเรื่องทำกิน แต่แล้วก็หาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกัน อ่าเป็นหาดเลพังนะถ้า ตรงนี้ หาดเลพังตามจุดที่เพื่อนจิม จี พี เอส นะครับแล้วก็หาดลากูน่าถัดไปนิดนึงแล้วก็ลายัน นะเอาง่ายๆอย่างนั้นเลย อยู่หน้าหาดเลพังอยู่หน้าโรงแรม มูวิกมูวิ่งปิก <laughs> พูดยากจังแต่ผมก็ถ่าเอ่อตั้ง เชะเชะเชะเอ๊ะ ก่อฐานกันแล้ว เล่นกันแล้ว ในวัน ฐานะการ สาวยังวันนี้ผมลงทรายเลยนะไม่เอาตัวนั้น มาสาย จัดกันเลยละ ไม้เกี้ยนี่เก็บไว้นานไม่ดีนะรู้สึกว่ายางมันจะหมดหรือเปล่าแล้ว ผมไม่ค่อยพอเก็บไว้นานจุดไม่ค่อยติดอ่ะ ไฟติดแล้วก็ต้องให้ถ่านติดด้วย เดี๋ยวตอนนี้ อ่า ไฟมอดนะครับ ไม่ใช่ไฟมอดดิ <laughs> ถ่านติดนะครับ ไฟมันอ่อนลงหน่อย ผมเอาปลาขึ้นย่างทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็มากินกับน้ำจิ้มซีอิ๊ว เดี๋ยวทำน้ำจิ้มซีอิ๊วกับทำแกงหอย ผมตัดตูดหอยทำแกงหอยก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดตูดหอยเสร็จคั้นกะทิ แล้วก็แกงเลย นะ ค่อนข้างที่จะอื่นๆอีกแล้ววันนี้ คือทำหลายอย่างมันจะมั่วๆนิด กว่าจะได้กินเหนื่อยหน่อยผม <laughs> เพราะว่าผมไปเจอของที่อยากกินอ่ะ อย่างหอยจุ๊บเนี่ย หอยจุ๊บผมต้องมาตัดตูดเขาเนี่ย ตอนนี้กำลังทำการตัดตูดเขา เพราะไม่ตัดตูดเขาจุ๊บไม่ได้นะครับ ได้ทีละ ปับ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  น่าจะโอเคละ ถ่านไฟกำลังสวย ย่างกันเลย ย่างแล้วก็พลิกซ้ายพลิกขวาเขานะครับ ย่างตัวเลยฮะ เห็นเห็นกันเลย เอาไฟมันแรงอยู่ฝั่งนั้น อ่ะ อย่างนี้เลย ลงด้านข้างไป เดี๋ยวพลิกไปฝั่งโน้น พลิกไปฝั่งนี้ เลย บอม สุกแล้วครับ โอ้ อย่างเจียมเลยฮะ สวยสุกหอม ชิม อืม นึ่งข้าวสวยแล้ว อืม อร่อย อร่อยแล้ว ปิดแก๊สก่อน ได้ไม่เปลือง ว่า กว่าจะได้กินนี่หาของกินยากลำบากลำบากทำยาก ทำหลายขั้นตอนมานะ กะทิไม่ได้บีบเลย แล้วก็ รับรับรับเลย นี่ใส่ด้านหนึ่งพลิกก่อน เห็นไหมแป๊บเดียวครับไฟมันแรง เอาเอาด้านท้อง เอาด้านท้องเขา ย่างก่อนนี่ <laughs> เดี๋ยวค่อยพลิกพลิกไปครับไฟมันรุนแรงหน่อย บีบน้ำเดียวเลยนะ เอาสองน้ำ นี่เลยเครื่องแกงกะทิเครื่องแกงเผ็ดกะปิเดี๋ยวผมละลายแล้วใส่น้ำกับน้ำกะทิโดยประมาณขนาดนี้เพราะต้องการน้ำขนาดนี้หอยจุ๊บประมาณ ผมไม่แน่ใจไม่น่าน่าจะกิโลนะครับผม ตัวสวยครับเลยจะผสมเครื่องให้เข้ากันก่อนเดี๋ยวจะตีลงใน น้ำกะทิจะได้ง่ายๆ นะเข้มข้นเลยครับถึงเครื่อง มันต้องเผ็ดถึงเครื่องนะไม่นั้นไม่อร่อย ผมชอบน้ำจิ้ม พริกเยอะไปอ่ะ แกงกำลัง กำลังได้ที่ นะเดือดแล้วครับ สีเข้มข้นมากท่าน นี่ไม่ได้ปรุงทีนะเดี๋ยวปรุงเสร็จหลังจากใส่หอย หอยจุ๊บ หอยจุ๊บ อืม ปล่อยกันอย่างนี้เลย โอ้โหเดือดปุ๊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 ดเลยปล่อยอย่างนี้เลย โอ้โหฟินเลยครับผม เนี่ยไปกินกับขนมจีนยังได้เลยนะน้ำแกงมัน แล้วแกงเสร็จแล้วก็ให้เข้าเนื้อกันเห็นๆ โอ้โหแค่คิดก็ฟินแล้วครับท่านเดี๋ยวขอปรุงรสนะครับ แต่ให้ให้เดือดได้ดีก่อน เดือดแล้วนะครับยกลงก่อน ฝนมาก็ไม่กลัวฝนนะ ชิมก่อน อร่อยเสีย โดนฝนไม่ได้เราก็เคลียร์ไป ต้องเปิดไฟช่วยแล้วครับเพราะว่ามันมืด ฝนมาก็ นั่นนะฮะแอบไปหน่อยเดี๋ยวฝนไม่มาก็ว่ากันอีกเดี๋ยวตั้งกล้องข้างในไว้ก่อน มันก็มาเป็นระยะระยะครับเดี๋ยวมันก็หยุด ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวได้กิน โอเค ตักมาดิ บีบมะนาวใส่นะครับหั่นหอมบีบมะนาวใส่ หั่นหอมทั้งหมดสามหัวเลยและบีบมะนาวใส่ก็ได้น้ำจิ้มแล้วแล้วก็ผมจะเริ่มกินข้าวแล้วนะเดี๋ยวขอชาร์จเบ็ด อีกทีหนึ่งเพราะว่ากล้องมัน เบ็ดอ่อนอันนี้คือไฟดับก็เดี๋ยวดับไปเลยครับถ่านยอมตอนนี้เวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับฝนตกนะครับฝนตก คือเนี่ยถ้าผมเดินข้ามพ้นไปจากไอ้ แนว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 ฝนตรงเนี้ย ก็จะเจอฝนเต็มๆเลยเนี่ยโอ้โห เปียกเลยเผอิญว่ามาอยู่ หลบฝนเหมือนกับว่าเนี่ยตรงแนวต้นไม้ นะครับมันจะบัง บังเม็ดฝนให้ผม เยอะเลย มีเม็ดฝนแหละแต่ก็ เดี๋ยวก็เปียกอะแต่ว่าคือตอนนี้ฝนมันตกเยอะ นะผมกำลังจะกินข้าว เนี่ยเดี๋ยวบังลมอยู่ต้นใน ต้นสนใหญ่กับไอ้ต้นเตย มันทำให้บังลมได้แล้วก็บังเม็ดฝนอยู่ได้ผมกำลังจะหม่ำข้าวอยู่พอดี เนี่ยฮะข้าวเสร็จแล้ว น้ำจิ้มอย่างเด็ด หนึ่งทุ่มหอยแกงหอยจุ๊บเสร็จแล้วครับ นี่ก็ขยับมานิดนึง <laughs> หามุมที่ว่า จะกินเนี่ย <laughs> ก็อย่าห้ามผมกินเรา ผมจะกินน่ะ คือฝนตกนะครับฝนตกฝนตกฝนตกอยู่กำลังตกอยู่แล้วก็เผอิญว่า ด้วยตรงผมอยู่เนี่ยมันบังอยู่มันเลยช่วยได้เยอะอยู่ เดี๋ยวผมก็รอมันแล้งหน่อยไม่นั่งฝืนกินกลางฝนหรอก แต่ด้วย กำลังจะกิน ฝนมันตก เสียเซลล์เลยเดี๋ยวเดี๋ยวยกขึ้นไปไว้ตรงนั้นก่อนรอฝนพักขึ้นมา เนี่ยข้อดีของ อ่าเรียกอะไร การนอนในรถ ของเปียกก็เปียกไปครับผม เห็นไหม ท่านดูเม็ดฝนเห็นไหม ของเปียกก็เปียกไปนะแต่ว่าของหลักๆของเราคือเราเอาของที่เรา เก็บได้เนี่ยบางผมเนี่ยอะ ผมตอนนี้คือกินไม่ได้ก็เก็บก่อนเพราะฝนมันแรงเกิน เนี่ยกำลังจะกิน เก็บแกงเก็บ ป้าป้าป้าปลาปลาแกง แล้วก็จะกินน่ะ มันมาแรงเกินก็ต้อง ยกความดีความชอบให้เขาก่อนโต๊ะก็ตั้งไว้เอาพวกอาหารที่เราต้องการ เก็บไว้ก่อน นะครับแล้วก็ครอบไปก่อน เห็นไหมฮะจับให้เขา ไอตัวไหนที่ เปียกได้เปียกไปก่อนครับ นี่เปียกได้เปียกไป เห็นไหมโต๊ะผมก็ตั้งตากฝนไว้ ถึงตรงนี้ถามว่าเปียกไหมเปียก ถ้าอยู่ เดี๋ยวผมเข้าไปในรถครับ พายุฝนฟ้าเลยยังไม่ได้กินข้าวเลย เออเดี๋ยวกินในรถดีกว่า <laughs> เดี๋ยวกินในรถครับกินในรถ ผมไม่ยอมแพ้มันหรอก ทีนี้ก็ตั้งให้กินก่อนแล้วก็ นั่งกินในรถดีกว่า ข้อดีของการมีรถนี่มันก็ดีอย่างนี้ด้วย โอเคขอเปิดขอเปิดฝากระโปรงก่อนคือผมไม่ได้จัดข้างในมันทีนะท่านนะ ค่อนข้างที่จะรกเลยแหละ ด้วยความว่าผมอยากกินข้างนอกเพราะเออเนี่ยพายุเข้า พายุของจริง ไม่ใช่ของปลอมนะพายุจริงด้วย <laughs> บ้าไปแล้วเดี๋ยวก่อน อ่ะ ขอขอเคลียร์พื้นที่เล็กน้อย นะครับเพราะว่าผมอะ ไม่ได้จัดแบบ กะว่าจะมานั่งกินในรถอะไรอย่างนี้ แต่โอเค เมื่อฝนตกผมก็ขยับขยับหน่อยก่อน เพื่อกระจัดกระจัดพื้นที่ทำกินผม แล้วก็ หุบลงมา นะท่าน ที่หุบลงมาแค่นี้ข้างหลังข้างล่างเปิดไว้เปียกๆไม่เป็นไร ในรถก็จะสบาย โอ้ย ฝนตกตอนนอนเนี่ยโอเค ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลย อย่าเพิ่งตกเลย นี่ท่านดูลม เนี่ยเข้ามากันเต็มๆ เนี่ยตัวนี้ก็คือตั้งไปโต๊ะนี่ปัญหา ข้อ ที่ผมบอกก็คือ เอาก็ตามกลองเนี่ยเวลา ฝนตกฟ้าร้องเนี่ย ปัญหาใหญ่ของการตั้งเต็นท์ ผมไม่เอาแล้วเนี่ยถ้าเกิดพาลูกไปก็จับลูกยัดขึ้นไปรถแต่ผมต้องเตรียมพร้อมเนี่ยปูไว้เรียบร้อยก่อนให้เขาอยู่ได้ตัวอาหารอะไรเราเก็บได้แล้วก็ค่อยกิน นะครับแต่ผมเนี่ยกินได้ <laughs> พอขึ้นมาแล้วเนี่ยเห็นไหม ความแรงของพายุต่างๆเบาไปเดี๋ยวถ้ารอสักพักอ่ะมันก็หยุด นะครับรอสักพักก็หยุด ผมอยากไปนั่งกินสบายชิวๆตรงนู้น เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง ระหว่างรอผมขอชาร์จเบ็ดก่อนนะเบ็ดมันเครื่องมันถ่ายมาหลาย หลาย generation แล้ว ถ่ายมาคลิปนี้ก็ใช้ตัวนี้ถ่ายมาให้ประมาณ สองสามร้อยคลิปแล้วครับมันค่อนข้างเก็บเบ็ดไม่อยู่